สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานศรีสะเกษ Connected Fair นะครับ อยู่ที่วิทยาลัยการเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศข้างในครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะฮะ นะฮะ บรรยากาศข้างในก็นะครับมีของเยี่ยมชมนะครับเยอะแยะมากมายเลย อันนี้บรรยากาศเข้ามานะครับ เข้ามาทางสวนสมเด็จเนี่ยก็จะเข้ามาทางประตูด้านหน้านะครับ ก็จะมาเจอเป็นเต็นท์ติดแพครับมีเป็นบรรยากาศที่นะครับมีของขายมีร้านพืชการเกษตรผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปนะครับบรรยากาศนะครับ ข้างหลังนะครับเยอะมากๆนะครับก็ยังไงก็เชิญชวนทุกคนนะครับ วันนี้งานถึงตั้งแต่วันที่ ถึงวันที่ 12 คือพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์วันหยุดถ้าใครมีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ที่เต็นท์งานนะครับนี่คือบรรยากาศครับมีทั้งสินค้าจากชุมชนแต่ละที่นะครับ สินค้าสดๆใหม่ๆแล้วก็ภายในงานก็จะมีเวทีกลางเวทีนะครับ เวทีลานกิจกรรมนะครับ ก็จะมีกิจกรรมตลอดวันนะครับ ก็จะมีพื้นที่มี area ให้รับประทานอาหารนะครับ มีที่นะครับเข้ามาแล้วรองว่าอากาศดีครับติดแอร์อากาศเย็นครับไม่ร้อนก็ยังไงก็เชิญชวนนะครับ นอกจากที่นะครับงานศรีสะเกษ Connected Fair นะครับ 2023 เสร็จแล้วนะครับ ข้างในสวนสมเด็จเนี่ยก็จะมีนะครับ สินค้าโอท็อปขายก็สามารถที่จะชมตรงนี้เสร็จแล้วก็สามารถเข้าไปได้ในงานได้นะครับ ก็นะครับยังไงก็เชิญชวนพี่น้องชาวศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียงครับมาชมมาสัมผัสนะครับ มาเยี่ยมในงานนะครับที่ศรีสะเกษของเรานะฮะ อันนี้เสื้อครับเยอะมากเลยนะ ของกระเทียมก็มีครับของต่างๆ เยอะนะครับบังข้าวหลามเสื้อผ้าอะไรต่างๆโอ้เยอะมากๆครับถ้า อยากรู้ต้องมาดูเองนะครับ เดี๋ยวพาไปดีใจงานครับ นี่ครับโอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ ก็ยังไงก็เชิญชวนทุกคนมาชมมาเที่ยวงานนะครับ ศรีสะเกษ Connected Fair กับมหกรรมแสดงสินค้าเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็จังหวัดเป็นอะไรต่างๆนะครับเรียนเชิญทุกคนนะครับ Have a nice day ครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี บ๊ายบาย